สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับอยู่นี่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับ อี พี นี้ครับก็จะมาเล่นนะครับเซิร์ฟสิบสองเซิร์ฟหลักให้ดูกันนะมีน้องๆหลายคนอยากให้เล่น ไอ ดี นี้ให้ดูบ้างนะครับก็อย่ามาเล่นให้ดูเลยแล้วกันก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องน้องๆช่องใหม่นะ Plern Zone เกมมิ่งนะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับอยากรับชมคลิปอื่นๆของเกมนี้นะครับรับชมได้ผ่าน playlist นะครับผม Poke Saga นะครับก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปก็มีท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับโดยตรงนะก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านในส่วนของระบบ Super Thanks นะหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนผ่านในการกดไลค์นะครับกดคอมเมนต์คลิปต่างๆของช่อง Plern Zone ได้เลยนะโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็นะครับปกติผมเล่นเซิร์ฟนี้ใช่ไหม ผมก็นะครับ จะมาเคลียร์ภารกิจรายๆวันปกติแหละผมก็กดแม่บ้านโปเกมอนไปแล้วนะ ซึ่งก็รับแต้มมาหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูระบบ ด่านสำรวจแล้วกันซึ่งนะฮะ อย่างป่าไม้เขียวชอุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอลง เซิร์ฟหกสองหกนะเพราะผมใกล้จะได้เล่นแล้วนะครับสาพันธ์เนี่ยผมก็เล่นให้ดูแล้ว Relic เนี่ยไว้ก่อนนะอันตราผมก็เข้าให้ดูแล้วนะครับเหมืองแร่ก็เล่นให้ดูแล้วนะ แล้วก็ข้ามลงข้ามเซิร์ฟต่างๆนะครับเท่าที่คุณเห็นเนี่ยนะครับคุณจะยังไม่เคยเห็นผมเล่นด่านสำรวจใช่ไหมโอเคผมจะลองไปเล่นด่านสำรวจให้ทุกคนดูกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะครับก็เนี่ยด่านสำรวจเนี่ยผมเล่นไป เนี่ยยังไม่มันไม่ผ่านเลยเห็นปะ เห็นปะ คือผมไม่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เล่นเลยเห็นปะ คือด่านสำรวจของ ของเซิร์ฟสิบสองเซิร์ฟหลักเนี่ยผมเปิดอยู่กี่ด่านมาหนึ่งมีด่านมิวทูผู้ทำลายท้องฟ้าลูเกียบ้าคลั่งนักรบออร่านะครับ หุ่นเชิดเคลื่อนไหวสมจริงเจ้าหญิงเพชรนะฮะ คุณนั่นเองลมลมกรดมืดนะ อะไรปลุกภวังค์มิวทูนะครับแล้วก็ดาวพนาเจ็ดคืน นริศมิราชนะครับแล้วก็ตำนานของคอยคริสตัลนะ มีแฟร์ปฏิบัตินะครับวิกฤตการณ์แห่งยูโนวานะครับโชคชะตาของผู้กำเนิดนะครับมันก็จะปลดล็อกตามโปเกมอนที่เรามีนะซึ่งคราวนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นด่านมิวทูแก้แค้นแล้วกันผมไม่รู้จะเล่นได้ไหมนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว refresh หน่อยแล้วกัน อ่ะมาเริ่มใหม่นะครับก็ อ่าในส่วนของไอ้มิวทูแก้แค้นเนี่ยมันก็จะมีหลาย wave เหมือนกันมีทั้งหมดสิบหก wave นะฮะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเงื่อนไขในการเล่นนะครับด่านเนี้ยนะครับ ก็ คุณจะต้องมีโปเกมอนก็คืออ่าดิไซดอน เอ็กซ์ นะหรือตัว master ก็ได้นะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอนรวมทีมเป็นเลพิกาชูกับคาบิกอนนะไปลุยกันนะครับ เนี่ยเราก็เล่นประมาณนี้นะครับก็ใส่ของใส่รั้วใส่อะไรเรียบร้อยนะ รั้วเลยผมก็ไม่ได้อัพเลยเนี่ยเซิร์ฟนี้แบบว่ากากมากๆนะครับ ไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับผม <laughs> อ่ะ ลองดูแล้วกันนะผมก็ อ่ะลองดูนะครับ ไม่เคยเล่นให้ดูเลยนะสำรวจว่าผมแบบ ไอ ไอ ดี หกสองหกที่ผมเล่นนะครับมันพลังน้อยไงนะครับมันเล่นสู้ไม่ไหวนะครับ อ่าถ้าด่านนี้น่าจะพอไหวอยู่นะครับ โอเค เนี่ยพลัง ต้องประมาณนี้นะครับมาเล่นนะมันจะผ่านง่ายนะครับ แต่ถ้าคุณแบบว่าพลังน้อยเลยอะนะครับอย่างหกสองหกผมเล่นคือผมไม่ได้ปั้นลิซาดอน X เป็นหลักไงนะครับพอมาลงด่านพวกนี้มันจะเล่นยากนะครับ เนี่ยพอมันเป็นตัวที่ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันพลังมันเยอะนะครับเนี่ยมันก็ได้ไอเทมมาพวกเงินโบราณนะครับพวกดาวหินพัฒนานะครับเอาไปอัปเกรดดาวพัฒนาอีกทีนึงนะครับ อ่าด่านนี้ก็ยังใช้ลิซาดอนอยู่นะมันจะใช้ลิซาดอนไปถึงด่านห้านะครับ พอด่านหกเนี่ย ก็ยังเป็นลิซาดอนอยู่นะครับอ่าด่านเจ็ดจะกลายเป็นมิวแล้วนะครับเจ็ดมิวแปดมิว สิบมิวเก้ามิว เนี่ยมิวยาวเลยนะครับต้องเล่นมิวยาวเลยนะ <laughs> โอเค อ่าเอาดิก็ลองดู มา ก็ลองดูว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะ จริงๆน้องๆถามมาอยากให้เล่นด่านสำรวจให้ดูด้วยแหละนะครับคือเจาะจงมาเลยให้เล่นด่านสำรวจให้ดูหน่อยครับพี่ก็โอ้โหก็ตอนแรกก็หนักใจเหมือนกันเฮ้ย แม่งเล่นเซิร์ฟหกสองหกมาหกเดือนนะครับ ยังไม่เล่นตู้ไม่ได้เลยนะครับคือยังลงไม่ได้เลยนะครับ แต่เอ้ยลืมไปเอ้ยเราก็มีเซิร์ฟสิบสองเซิร์ฟหลักแล้วนี่หว่าก็เลยเออเดี๋ยวลองเอา เซิร์ฟนี้มาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าพลังประมาณไหนถึงจะเล่นง่ายนะครับอย่างลิซาดอนผมพลังไม่ได้เยอะนะบอกก่อนนะครับ ลิซาดอนพลังน้อยนะไม่ได้เยอะเลย ตุ้ม พยายามอย่าให้ลิซาดอนตายแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้คู่ต่อสู้ มันไม่ค่อยเก่งนะครับ อ่ะต่อไป wave สามนะครับ ก็ผมจะพยายามเล่นให้หมดทุกหมวดแล้วกันนะครับโดยใช้เซิร์ฟนี้เป็นตัวอ่า เล่นให้ดูนะ <laughs> เล่นให้ดูเอาเซิร์ฟนี้เล่นให้ดูก่อนนะครับ จริงๆในเรื่องตราซ้ายมือก็มีผลนะผมยังไม่ได้โอนโอนถ่ายตราเลยผมแค่ลองสู้ดูก่อนว่าจะสู้ไหวไหมนะ อ่ะตอนนี้รอบนี้มันมาเป็นเจ้าเซนิกาเมะเนาะ คือเรามีเลพิกาจูอะนะครับช่วยได้เยอะเลยนะเพราะว่าเลพิกาจูเนี่ยมันตีทะลุเลยนะ มันตี มันเอาสายฟ้าตีธาตุน้ำก็กระจุยเลยบอกแค่นี้นะครับ เนี่ยผมก็ใช้บินนะครับลิซาดอนเนี่ยนะครับแนะนำให้ใช้บินอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่ต้องไปใช้มันนะบินหลบไปก่อนเพราะว่าเป้าหมายมันจะจ้องจะตีเราอยู่นะฮะ เราอย่าตายก็พอนะครับจนถึง wave สุดท้ายห้ามห้ามดองอ่ะนะครับ จนกว่าเราจะไปใช้มิวอ่ะนะครับ เดี๋ยวพอเล่นไปประมาณด่านหกนะครับผ่านไปห้า wave อ่ะ มันจะให้เราใช้มิวครับ ประเด็นคือเล่นมิวก็เหนื่อยครับบอกแค่นี้มิวเป็นโปเกมอนที่เล่นยากมากนะครับมันได้แค่คือมันต้องคอยเอา ใช่ไหมคอยเปลี่ยนร่างอ่ะนะครับ โอเคผ่านไว้ได้เหรียญสีทองด้วยนะครับ อ่าโอเคด่านสี่แล้วนะครับ จะไปได้ไกลแค่ไหนวะเนี่ย มา ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ้ง เอ้ย จริงๆก็ไม่ต้องเล่นให้ลิซาดอนพลังถึงผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีว่าลิซาดอนผมพลังเท่าไหร่นะครับ แค่ใกล้เคียงก็พอได้แล้วนะ เพราะว่า ผมก็เคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ไม่ ไม่เคยเล่นเดี๋ยวตรงนี้ มันอีกคนละเซิร์ฟกันนะมันเซิร์ฟก่อนที่จะโดนรวมเซิร์ฟ อืม เรียบร้อยครับ อ่ะ ประมาณนี้ บินก่อน มาถึงก็บินอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยฮะ โชคดีเนี่ยมีเชนิกาเมะที่ อันนี้ไว้ลดพลังนะครับ เชนิกาเมะก็สามารถตีโปเกมอนธาตุหน้า เอ้ย ธาตุหินได้นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นปะ ก็พอได้อยู่ แฟบริก ตัวขวาไปแล้วหนึ่งนะครับ อย่าให้ลีดอนตายก็พอนะครับ โอเค ปึ๊บเข้าให้ ตุ๊บ โอเค ผ่านนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า ด่านถัดไปนะครับ มา ก็ยังใช้งาน ยังใช้บริการลิซาดอนอยู่นะ <laughs> มาดิ โอเค ไม่ต้องสอนครับ ลุย ยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายของร่างมาสเตอร์เลยนะครับ เฮ้ย เอาโห ผมจะรีบใช้ทำไมวะเนี่ย ลืม มือลั่นครับ ไปกดโดน <laughs> โถ ไปกดโดนเบอร์รี่เฉยเลย เอ้ย ยัง ยัง ไม่ ยังไม่อัดไม่เข้าครับ ลิซาดอนพลังประมาณนี้พอเล่นได้เยอะเลยนะครับ เล่นได้ไกลอยู่นะ อย่างน้อยผมก็เล่นให้ไปถึงมิวกันแล้วกัน มิวผมโคตรอ่อนเลยบอกแค่นี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ อาจจะขายหน้าเขาได้นะครับ มิว <laughs> ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ คือถ้ามันไม่ได้จริงๆอาจจะต้องมีการถ่ายทอดกันนะ ผมอาจจะต้องถ่ายทอดพลังให้มิวก่อนนะ เอาตัวไหนก็ได้นะครับ ที่มันเก่งกว่า เพื่อให้เอามิวไปเล่นให้ผ่านก่อนนะ ไม่นั้นไปถึงไม่ถึงนาสุดท้ายหรอกนะครับ ตายแล้วก่อนมิวผมอะ นั่นๆเริ่มละติด เริ่มละ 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 เริ่มละนะครับ เอ้ย โอ้โห ใช้ไม่ได้ลืมไป นี่อ่ะ มันจ้องจะอัดเราอยู่นะครับ นิโดควีนนะฮะ เห็นไหมครับ ผมปิดท้ายด้วยท่านี้ดีกว่า นี่ครับ อ๋อ ตุ้ม โอเค อุ้ย พลังลด เวรกรรม มันลดไปถึงด่านต่อไปด้วยนะ อ่า ด่านนี้จะเป็นลิซาดอนด่านสุดท้ายนะครับ มา ด่านหน้าจะใช้มิวแล้วนะครับ ผมใช้เบอร์รี่เพิ่มเลือดดีกว่าวะ ดูท่าแล้ว <laughs> เบอร์รี่ลดเลือดตรงข้ามผมก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ ผมแทบไม่ได้เล่นเบอร์รี่เลยนะครับ คือไม่ได้เล่น ไอ ดี นี้นานมากนะครับ มาทำ ไอ ดี นี้ก็ตอนที่สอน อ่า รีวิวอัพพลังระเบิดครั้งแหละนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลย โอเค บินไว้ก่อนครับนะมันจ้องจะตีเราบินไว้ก่อน บินไว้ก่อนครับ บินไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับบินไว้ก่อนโอเค ไหนก็ได้ห้ามตายอ่ะเอาพลังไป บินไว้ก่อนฟึบโอเคด่านสุดท้ายครับ มา บินไว้ก่อนพ่อสอนไว้เออ <laughs> เอาดิยังไง ยังไง ยังไงครับ ตี จบด้วยแฟร์บิด โอเค ก็หมดหน้าที่ของลิซาดอนแล้วนะครับ ก็ ต่อกันที่มิวนะครับนี่แหละไอ้นี่แหละ ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตครับ ไปดูมิวก่อนนะครับ ลิซาดอนเนี่ยมันก็มีความสามารถพอสมควรนะครับนะพลังล้านแปดนะครับ ถึงจะสู้สบายนะจริงๆล้านกว่าประมาณล้านห้าก็สู้สบายแล้วนะครับ เป็นร่าง master เนี่ยก็สู้ง่ายๆแล้วนะครับไม่ต้องถึงล้านแปดก็ได้นะครับ แต่มิวผมเนี่ยล้านห้านะไหวไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องใส่ item ก่อนนะ ยืม item ใส่หน่อยนะพวก เพื่อเพิ่ม อ่า โอกาสต้านคริต้านคริดีกว่า นี่ครับล้านหกแล้วแป๊บเดียว ประดับใครอ่ะเอาประดับใครมาใส่เล่นๆก่อนไหม เอามาใส่เล่นๆก่อนนะครับไม่ต้องอะไรมากใส่เล่นๆไม่ใช่ <laughs> ใส่เล่นๆครับเพื่อเพื่อเอาตัวรอดไปเฉยๆครับใส่เล่นก่อนนะครับแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะดูดิ <laughs> ใส่เล่นๆนะครับผมอ่ะอันนี้ก็อ๋อก็เต็มแล้วนี่หว่า <laughs> มี skill อ๋อไม่มีโล่เลยอ่ะนะครับไม่มี skill โล่นะงานงอกแล้วนะครับ อ่ะใส่เล่นๆไปก่อนนะผมอัพพลังเล่นๆก่อน อ่ะอัพเล่นๆครับประมาณล้านแปดนะครับไม่มีอะไรเลยนะผมบอกแค่นี้บวกสิบด้วยซ้ำนะครับคือไม่มีอะไรเลยอ่ะยีนเยินผมก็ไม่อัพนะครับอ่ะผมก็ลองก่อนผมอยากรู้ว่าแค่นี้ มันจะไหวไหมนะอ่ะเรามาลองกันดูแล้วกัน นะครับ ด่านสำรวจนะ อ่ะต่อเลยนะครับ คือผมก็อยากรู้เหมือนกันนะมันไหวไหมเจ้ามิวเนี่ย <laughs> ล้านแปดไม่มีโล่ด้วยนะ แบบไม่ได้อัพเลยเลยนะครับอันนี้อาศัยพลังสมุดโดยรวมทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ผมลองตีออร่าสเฟียร์ก่อนแล้วกัน เอ้ยตีเข้าอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวถึงไหนนะเพิ่มโล่ไป ไม่เคยใช้พวกนี้ด้วยนะ โอ้ตีไม่เข้าเลยเพื่อน อืมโอเคตีหมูดีกว่า เฮ้ยโอเคอึดอยู่อึดอยู่อึดอยู่ครับ ไป หลับไปดิโอ้โหเล่นยากนะครับ เฮ้ยโอเคอึดอยู่ครับมิวผมอึดอยู่ พอไปไหวถึงหน้าสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าอึดอยู่นะ ดีนะครับ อุ้ยพอได้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรเลยบอกแค่นี้มิวอะ โชคดีที่มันได้พลังพวกอัปเกรดหมู่มานะครับ ไม่งั้นน่าไม่น่ารอดนะครับ โอ้ยหลับเฉยเลย <laughs> มาเลยครับมิวมิว พอไหวอยู่นะครับ พลังประมาณล้านห้านะครับ ต้องอัพต้องปั้นให้ได้ประมาณหลักล้านห้าเฮ้ยพอได้อยู่นะ เพิ่มพลังให้เพื่อนก่อน เออมา ปุ้งเข้าไป เยี่ยมยอด อ่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน จริงๆมันก็เปลี่ยนร่างได้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนร่างเป็นพาแม็ก <laughs> เปลี่ยนร่างเล่นๆครับ เปลี่ยนเพื่ออะไรเนี่ยอะ เปลี่ยนมาไม่ได้เก่งขึ้นเลย โอ้โห ว่าผมใช้ ใช้เขาเรียกว่าใช้ตัวเดิมของมันดีกว่า นี่ครับ โอ้เพิ่มเลือดเสร็จแล้วก็ ยิงยิงใส่แม่งเลย อืมโอเค ดี เหล็ก ดี ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย มันเปลี่ยนร่างกี่เทอร์เนี่ย ลืมแล้วจำไม่ได้ ยิงเข้าไป ไฮโดรปั๊ม กลับร่างเดิมยังเนี่ย โอ้ย เพื่อนตายแล้วอะ มา ฟึบ อาศัยใช้โล่ชาวบ้านเขา <laughs> โอเค ยิงเข้าไป ไหวไหมเนี่ย เหมือนวิวมิว เหมือน ด่านนี้จะยาก เสียเวลาด้วยนะครับ <laughs> มา นี่ ยิงไปดิ ยิงไม่เข้าเลยเนาะ เออ ได้แล้ว เข้าแล้ว ดี <laughs> มันตีคาแม็กกัน ตีกันเองอะบอกแค่นี้ ดี ตีธรรมดา แม่งเอ้ย พลังโจมตีน้อยนิดของน้องมิวเรา อ๋อย โอเค ผ่าน อ่ะ ก็ยังเอาตัวรอดไปได้น้องมิวนะครับ <laughs> อ่ะ ต่อเลยครับ ด่านถัดไปครับ จะหมดแล้วนะ เอ้ย มีเพื่อนเป็นลิซาดอนเว้ย มา ก็ยังดี มีดอนอยู่ มีดอนกับดาเน่ครับ มาอุ้ย สบายหน่อยนะครับ โอเค อ่ะโซเฟียอย่างเดียวครับอุ้ย ใช้ได้ ลดพลังด้วยไง ประเด็นคือท่านี้มันลดพลังเว้ย เฮ้ย โอ้ เป็นลิซาดอนร่างนี้ด้วยนี่หว่า อุ้ย โคตรชอบเลยอะ มีตีหมูไหมไม่มีครับ อ่ะ ตีนี้ก่อน สวยครับ ผมยังไม่มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้นะ ตัวลิซาดอนของซาโตชิเนาะ ไอดีนี้ยังไม่มีตัวนี้นะ เท่ว่ะ skill แม่งโคตรเท่เลย โอเค ฟึบ นี่เลยลดพลังไปเลยนะครับ เฮ้ย มันเล่นผมอย่างเดียวละ เอาละครับ Flamethrower ดี อันนี้มันทำให้เป้าหมายติดล้อลดพลังด้วย โอเค ยังไหวครับ ก็มันยังไหวอะครับ ทำไงได้ หลับไปเลยน้อง หลับไปเลยน้อง ลิซาดอนฝั่งนู้นระวังให้ดี ลิซาดอนฝั่งนู้นระวังให้ดี เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อน จึง จริงๆอ่ะตามีผลในการเล่นมากๆนะครับ แล้วก็บริเวณอ่ะนะครับ เนี่ยบริเวณผมได้แค่ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่ได้อัพเลยนะครับ ไอดีนี้เดี๋ยวหาจังหวะไปอัพหน่อยนะ จริงไอดีนี้เถื่อนได้มากกว่านี้นะ ก็พยายามไล่ๆทำอยู่ ไม่ได้เล่นนานไอดีนี้นะครับ เลิกเล่นไปสามปีอะนะครับ ไอดีนี้นะครับ เลิกเล่นไปก่อนหน้าที่จะทำปั้นไอดีใหม่ด้วยซ้ำนะครับ เฮ้ย ยังไม่โดนน้องรอให้มันลงมาก่อน <laughs> มาลงมาดิ น้องลงมา เออ รออยู่ รออยู่ หลับไปน้อง เรียบร้อย ปุ้ง ดี ลงมา ยังไงล่ะครับ ก็แค่นั้น ก็แค่นั้น ก็แค่นั้นครับผม สวัสดี ผ่าน หืม เอาเรื่องอยู่นะครับ มา โอเค แค่นะครับ สี่ด่านเท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังเป็นน้องมิว อ่า แต่ว่ารอบนี้มีเลยปิกาชูครับ มา เลยปิกาชูช่วยหน่อยเด้อ ช่วยกันนิดนึง <laughs> มา จัดไปครับ ลดพลังกันไปก่อน ตัวที่น่ากังวลครับ เอ้ย ติดพิษเหรอเนี่ย โอ้จอร์ด นี่ โอเค ลดพลังไป อุ้มเข้าไป ตายแล้วหนึ่งครับ เอ้ย พลังลด เฮ้ย ตั้งติดพิษลืม รีบก่อน เอาให้จบด่านนี้ให้ไวนะครับ ทีนี้มีดีเจนเลือดนะ ใส่ skill มานะครับ เฮ้ย แม่งหายไปแล้ว มันใช้ท่าไบรส์นะครับผม แม่งมุดดินหนีไปแล้ว ไอ้มุดน้ำหนีไปแล้ว โอ้โห มีเลเบกาจูผมชอบมากเลย เดี๋ยวรอกิจกรรมเอาของคืนก่อน ผมจะแลกเลเบกาจูมาไว้ไอดีหนึ่ง อย่างเก่งบอกให้เนี่ย อืม เรียบร้อยครับ จัดไปเลยนะครับ ผมลดพลังก่อนไหม ลดพลังก่อน แล้วก็ค่อยใช้ ultimate ดีกว่า เออ เพื่อนจะตายแล้ว เพื่อนจะตายแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มเลือดก่อน โอเค ช่วยเพื่อนด้วยนะฮะ อย่าเล่นตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ เพิ่มพลังให้เพื่อนก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ นะ ง่ายไหม พลังประมาณล้านห้านะครับ ผมแนะนำนะ ไม่ว่าจะเป็นลิซาดอนนะฮะ หรือแม้กระทั่งตัวมิวเองนะครับ ให้ได้ประมาณสักล้านห้าแล้วกันนะครับ ใส่ skill พวกโล่อะไรมาด้วยก็ดีนะ มันจะได้ป้องกันอมตะ turn หนึ่งนะครับ แล้วก็พวก item เด้งเลือดนะครับ อะไรประมาณเนี้ย ช่วยได้ครับ เบอร์รี่ติดพิษนะครับ เบอร์รี่เพิ่มเลือดก็ได้นะครับ แล้วก็รั้วบริเวณที่เพิ่มพลังนะครับ เอามาเล่นได้หมดแหละนะครับ ตราก็เป็นตาไฟก็ได้หรือตาฮิวก็ได้นะครับ ผมไม่ได้อัพตาไฟเนี่ยผมมีแค่ตาฮิวก็ก็เล่นตาฮิวนะครับ อย่างน้อยสิ่งสำคัญในด่านพวกนี้คือห้ามตายนะครับ ก็เรื่องเลือดก็คือสำคัญ แต่ถ้า damage คุณมากพอพลังคุณมากพอคุณไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยมิวผมก็ไม่ได้ใส่หาเหวเลยนะครับ ที่เห็นนะทำให้ดูเมื่อกี้แค่ไปหยิบประดับอะไรก็ได้ไม่รู้มาใส่นะครับ หยิบประดับมาใส่ แล้วก็ใส่ skill ไว้ครบแปดช่องอ่ะใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็อ่ารีสายฟ้าผมก็ไม่ได้รีนะครับ บวกก็บวกแค่สิบนะฮะ เลเวลบวกก็แค่สิบเอง คือไม่ได้อัพอะไรเลยเกี่ยวกับมิวอะ <laughs> เพราะไม่ได้เล่นอยู่แล้วไง มิวมันเป็นตัวตัวธรรมดานะครับ ผมแค่เล่นสะสมไม่เฉยนะครับ นี่ครับโดนครับเรียบร้อยเฮ้ยโอเคไอ้นีโดคิงแม่งเก่งตัวนี้เออลบพลังไปแต่ไม่ได้ต้องตีตัวนี้แทนไอ้โห ultimate แม่งโคตรแรงบอกให้เนี่ยเย้ยโดนอะไรโดนอะไรลดพลังก่อนตึมลดพลังเสร็จก็ตามด้วยให้เป็นใช้ท่าไม่ตายดีกว่าไอออนอุ้ยติดเลยมาตุ้มโอเคเหลือตัวเดียวแล้วครับโอ้ยปิกาชูโดนครับมาแล้วไอออนเทลเดี๋ยวพลังลดไปพลังลดไปรอดปะล่ะยังไงล่ะครับคุณก็โดนลุมอยู่ดีแหละจบครับแค่นี้ประมาณนี้มาจะหมดแล้วอีกสองด้านเองนะครับถัดไปนะครับก็ยังเป็นโอ้รอบนี้มีเซนิกาเมะนะครับเลยปิกาจูเป็นด้านบนแทนนะ <laughs> สลับตำแหน่งไงลดพลังก่อนเลยปึ้งมาถึงโชคดีที่มิวมี skill ลดพลังไงไม่นั้นก็เพื่อนในทีมจะเล่นยากนะครับอีกสองคนที่เรามาเล่นกับเราอะเฮ้ยเฮ้ยตีลงดีเลยว่ะบ้าเอ้ยอย่ามาเล่นผมดิครับไปตีตัวอื่น <laughs> ไปตีตัวอื่นไปอืมนี่ไงเยอะเอ้ยนี่ไงฟาดหัวไปตุ้มโอ้เฮ้ยโยตีผมเดียวเลยเอ้ยตาบอด <laughs> นี่ไงโดน ultimate ของเลดพิกาชูไปโคตรเก่งอึ๊บเรียบร้อยเว็บท้ายครับติดพิษอีกอืมเพิ่มเลือดเลยครับรออะไรตีอะไรครับนี่โดควีนเหรอเมื่อกี้คิงอันนี้ควีนใช่ไหม มากันทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ <laughs> เฮ้ยติดพิษอย่าให้ติดนานนะครับไม่ดี เดี๋ยวซวยได้นะครับบอกก่อนเลย อย่าให้มันติดบ่อยอย่าให้มันติดนานรักษาซะเรียบร้อยรอดเว้ย โอเคผ่าน ลดพลังก่อนตีอือหือเข้าเนื้อติดอึนด้วยครับติดอึนติดอึนครับ จัดไปเลย โอเคผ่านนะครับ โอเคด่านสุดท้ายแล้วนะครับใช่ปะ อ่าด่านสุดท้ายแล้วครับมิวทู นี่ครับพอคุณผ่านด่านคุณจะได้ตัวนี้นะฮะ นี่ครับมันจะเป็นมีโอกาสนะมีโอกาสจะได้รับในส่วนของ ทุก turn มีโอกาสติดวุ่นวาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพเวทนะครับ และกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวเองนะเป็นดาวแก้แค้นเป็นดาวสีทองนะ อ่ะลองดูแล้วกันจะผ่านหรือเปล่านะครับ ผมว่าดีอ่ะนะครับผมรู้สึกว่าดีนะครับ มันก็ไม่เล่นยากหรอกแค่โปเกมอนมันพร้อมก็พอ อืม เนี่ยแม่งเล่นมิวผมแล้วมันเล่นมิวผมแล้ว อืมฟาดไปนี่ครับเรามีคู่หูเรา teammate เราสองตัว เอารอดเอาตัวรอดอยู่แล้วนะครับ โอเค เฟียปุ้งเข้าไป ชอบมากเลยท่านี้ มิวก็มีประโยชน์นะครับ ลดพลังไปดิ ปึ๊บเข้าไป เดี๋ยวให้เลเบกชูยิงทีนึง ถึงสวรรค์เลยครับบอกแค่นี้ ultimate ไป ถึงสวรรค์เลยพวก ไปอยู่สวรรค์เลยนะจ๊ะ อุ้ยหาย เป็นขอมมุดมุดน้ำมาแล้ว อ่ะตีก่อนไว้แม่งหลบได้ ยังไงล่ะครับ ได้ข่าวว่าคุณจะไปสวรรค์เร็วๆนี้ <laughs> มามิวทูมา ยังไงอะมิวทู เฮ้ยได้อยู่นะมิวทูก็ใช้ย่อยโอ้โหตีไม่เข้าเลย เฮ้ยได้อยู่ไอ้ผมตีลูกน้องมันก่อนดีป่ะเฮ้ยโอ้โหติดแช่แข็งอีกเวรกรรม อืมอีควีนเอ้ยลืมเลยเดี๋ยวตีลูกน้องมันก่อนดีกว่า แม่งเล่นผมเดียวเลยมา อะไรเหรอวะเฮ้ยอย่าทำน่ารำคาญ ไม่เอา อย่าทำตัวน่ารำคาญไปแล้วครับ เออติดพิษอีกแล้วโอ้ยบ้าเอ้ย ขยันติดพิษจริงๆ จะตายเพราะติดพิษนี่แหละนะครับไม่ได้ไม่ได้ตายเพราะอะไรนะ อืมโอเค โอเคไปแล้วหนึ่งโอเคครับเหลือตัวเดียวลดพลังไปดิหมื่นตึบหมื่นตึบ หมื่นตึบ กำลังจะผ่านได้เอ้ยเอาผมไปกดผิดไปกดเปลี่ยนร่างทำไมเนี่ยไม่ได้อยากเหมือนมันสักหน่อยอ่ะลองดูก่อนเผื่ออ๋อเหมือนมันก็ได้นี่ อ๋อเหมือนมันมี skill heal ด้วยเว้ยเออดีว่ะอ่าโอเคผ่านนะครับเห็นว่ามันก็จะผ่านง่ายๆประมาณนี้นะฮะ พลังเนี่ยผมแนะนำให้ประมาณสักหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแล้วกันนะครับ ทั้งมิว นะครับ กับ ตัวลิซาดอน X เนาะ ถ้าลิซาดอน X เป็นร่าง master ได้จะดีมาก เพราะร่าง master เนี่ยมันจะมีสถานะบินนะครับ มันสถานะมีสถานะบินนะครับผมก็จะทำให้ไม่โดนโจมตีเนาะ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ บินอย่างเดียวลิซาดอนเนี่ยเทคนิคคือบินอย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ อ่าเขาเรียกว่าด่านนี้นะ ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมจะมาเล่นด่านสองให้ดูนะครับ เป็นคิวของ Deoxys นะครับพวกนี้นะ ก็ด่านถัดไปเนี่ยผม spoil ก่อนแล้วกัน มีเลคอซ่านะ สบายเลยผมเลโซดาลิซาดอนนี่ครับเลคอซ่าลิซาดอน เลคอซ่าลิซาดอนเลคอซ่าลิซาดอนโอ้สบายเลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็อ่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ